สวัสดีครับ ผมนายอำนาจโพธิ์สง่า รหัสพระอริยบุคคล หกหก ขีดศูนย์ห้า ขีดหนึ่งสามเจ็ด ผมเริ่มเข้าฝึกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูผู้ฝึกสอน ชื่อครูสำเริงสิริสุข ก่อนผมจะฝึกผมปฏิบัติมาหลายที่ครับ แล้วผมก็ฟังหลวงพ่อฤๅษีลิงดำมาหลายปีแล้วครับ แต่การปฏิบัติก็ไม่เคยเจริญก้าวหน้าครับ กระทั่งผมได้เข้ามาฝึกในกลุ่มนี้ ได้คุณครูคอยแนะนำให้ผมรักษาศีลให้มั่นคง ผมสวดมนต์ไหว้พระอิติปิโสสามจบทุกเช้า ตามที่ด็อกเตอร์โรจน์แนะนำ แล้วถวายบุญกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมเป็นประธาน มีพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีหลวงพ่อฤๅษีลิงดำวัดท่าซุง หลวงพ่อปานวัดบางนมโค และพระอรหันต์ขีณาสพที่อยู่เบื้องบนนิพพานทุกๆพระองค์ไม่เคยขาดครับ แล้วนึกถึงความตาย แล้วขอพรหลวงพ่อฤๅษีลิงดำทุกวันครับ ให้ท่านช่วยผม ผมไม่อยากอยู่อย่างนี้ครับ ผมภาวนาพุทโธควบคู่ไปด้วยครับ